การติดตามไล่ล่าแป้งนาโนดอาจจะเรียกได้ว่านี่เป็นการติดตามจับกุมผู้ต้องขังหลบหนีที่ใช้สรรพกำลังมากที่สุดครั้งหนึ่งของไทยนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าทุ่มสรรพกำลังระดมกำลังพลกว่า200 นายหลังจากปฏิบัติการบนเทือกเขาบรรทัดตลอด 6 วันยังจับกุมตัวไม่ได้และยิ่งทอดเวลาออกไปปฏิบัติการมีอุปสรรคมากขึ้นเจ้าหน้าที่ก็เผชิญกับความเสี่ยงและอันตรายอยู่ตลอดเวลาค่ะ นี่เป็นภาพเมื่อวานค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่กองบินตำรวจโรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ลงไปในกลางป่าลึกบนเทือกเขาบรรทัดเพื่อไปรับตัวเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าติดตามตัวนายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากเจ้าหน้าที่ถูกตัวต่อต่อยมีอาการแพ้อย่างรุนแรงจนเกือบหมดสติล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะภาพนี้คงจะอธิบายให้เห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าจุดที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคและเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เผชิญกับอันตรายรอบด้านค่ะ ปฏิบัติการเริ่มมีอุปสรรคมากขึ้นไปอีกเพราะว่ามีฝนตกหนักมากขึ้นในพื้นที่ป่าดิบชื้นบนเทือกเขาบรรทัดเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ชำนาญเส้นทางและต้องระวังสัตว์ป่าแต่ว่ายังทุ่มสรรพกำลังเพราะเชื่อว่าในแป้งยังหลบหนีอยู่ด้านบนค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายชุดประจำการในป่าใกล้กับจุดปะทะบนเทือกเขานะครับมีตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรและตำรวจชุดแดนไทย 54 เป็นกำลังหลักครับโดยเจ้าหน้าที่ กองบินตำรวจได้ส่งเสบียงกำลังต่างๆเนี่ยเข้าไปเสริมตลอดนะครับส่วนในพื้นราบที่อยู่ใกล้กับชุมชนครับมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเป็นตำรวจภูธรภาค 9 และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ตั้งจุดสกัดกว่า 10 จุดครับตามเส้นทางริมน้ำ ตั้งริมน้ำเนี่ยเพราะคาดว่านายชวลิตอาจจะหาทางหนีครับโดยลงจากภูเขาสู่พื้นราบโดยการล่องลงมาตามลำน้ำครับ วันนี้มีการระดมกำลังและสับเปลี่ยนกำลังพลเสริมด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับช่วงบ่ายก็มีการสับเปลี่ยนกำลัง นี่ฮะท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวเจ้าหมีนี่ก็คือหมาที่เห่าเจอเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำให้นายแป้งนาโนดเนี่ยหนีไปก่อนหน้านี้เจ้าหมีก็คือหมาที่อยู่ที่เพิงพักชั่วคราวครับตัวนี้แหละครับนี่นำลงมาข้างล่างแล้วนะครับ
เห็นไหมคะว่ามีการทุ่มสรรพกำลังแล้วก็ปิดทุกด้านจริงๆนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังให้ข้อมูลว่าในแป้งหลบหนีไปพร้อมอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอกไม่มีรองเท้าและไม่ได้สวมเสื้อมีความเสี่ยงอาจจะป่วยด้วยไข้มาลาเรียและอันตรายจากทากเพราะว่าหนีเข้าไปในป่าดิบชื้นค่ะเจ้าหน้าที่จึงประเมินว่าน่าจะทนอยู่ในป่าได้อีกไม่เกิน2 สัปดาห์และผลการตรวจ DNA ยืนยันว่าในแป้งเคยหลบซ่อนอยู่ในเพิงพักที่เกิดการปะทะจริงและจากการสอบสวนก็ยังพบว่าในแป้งนำเงินไปซุกซ่อนเอาไว้กับผู้มีอิทธิพลหลายคนจึงต้องจับกุมให้ได้เร็วที่สุดเพื่อสอบสวนเส้นทางการเงินค่ะ
เราก็สืบสวน ถ้าใครไปให้ที่พักพิง ใครเป็นค้ำยันเขา เราก็ต้องดำเนินการ แต่ข้อมูลก็ พอ คนร้ายหนียังไม่ได้ตัวก็บอกว่าแป้งเนี่ยเอาเงินไปซุกซ่อนไว้กับ ผู้มีอิทธิพลเยอะ เราก็ยังตามอยู่บางทีคนที่มีอิทธิพลก็ อยาก เราอยากจับเป็นอ่ะ ถ้า เขาเสียชีวิตไปเดี๋ยวความลับ อาจจะไปตามตัวนะครับ
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำว่าตอนนี้ตำรวจยังระดมกำลังและ สรรพอาวุธต่างๆนะครับเพื่อตัดทุกช่องทางโดยเชื่อว่านายชวลิตยังหลบหนีอยู่บนภูเขาครับ
เราใช้กำลังคน200กว่าคนนะตามคนคนเดียว ชัดเจนตรวจแล้วชัดเจนชัดเจนชัดเจนเจน yes DNA ครับ DNA ได้เสื้อได้ เหงื่อก็มีได้หมดครับได้หมดอ่ะมันเป็นเทคนิคครับแต่เจอทุกอุปกรณ์ที่เราเจอใช้แน่นอน
จับได้เร็วๆนี้ไหมคะ
เราก็โอ้โหเราระดมทุกอย่างนะครับแล้วเราตัดเส้นทางทุกเราระดมทุกอย่างเราน้องเขาดูอยู่เหมือนกันนะครับ
แป้งยังอยู่บนเขาหรือว่า
อยู่บนเขาแน่นอนครับ
ด้านตำรวจสอบสวนกลางนำโดยกองกำกับการ 6 ตำรวจกองปราบปรามร่วมกับชุดสืบสวนภาค 8 ปิดล้อมตรวจค้นบ้านของนายสุพัฒน์เป็นอดีตสจ.เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะหลังตรวจยึดปืน M16 ได้1กระบอกยึดได้ที่เขาบรรทัดระหว่างไล่ล่าในแป้งแล้วก็ไปเจอว่าเลขบนอาวุธปืนไปตรงกับเลขทะเบียนอาวุธปืนที่นายสุพัฒน์เคยขอใบอนุญาตไว้จึงนำไปสู่การตรวจค้นบ้าน ผลจากการตรวจค้นบ้านนายสุพัฒน์พบอาวุธปืนยาวลูกซอง1กระบอกและปืนยาวไรเฟิลอีก1กระบอกซึ่งมีเลขทะเบียนตรงกับอาวุธปืน M16 จึงส่งไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานภาค 9 และเชิญตัวนายสุพัฒน์ไปสอบสวนที่สภ.เขาชัยสนค่ะตำรวจพบข้อมูลว่านายสุพัฒน์เป็นผู้ใหญ่ที่ในแป้งเคารพนับถือและก่อนที่ในแป้งจะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลพบว่านายสุพัฒน์ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลซึ่งนายสุพัฒน์อ้างว่าไปแจ้งข่าวการเสียชีวิตของบิดาในแป้งไม่เกี่ยวข้องกับการหลบหนีค่ะ